ชาญทั่วโลกโดยเฉพาะ ขีปนาวุธอัจฉริยะ ที่สามารถเล็งเป้าหมายได้ด้วยระบบ AI และโดรนรบยุคใหม่ ที่สามารถสื่อสารและเคลื่อนไหวร่วมกันได้เหมือนฝูงนกในอากาศ ในช่วงต้นปี 2025 ลาวได้จัดงานแสดงเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ภาพจากงานนี้แสดงให้เห็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบให้มีความแม่นยำสูง สามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้โดยอาศัยการประมวลผลแบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียม นักวิเคราะห์ทางทหารจากญี่ปุ่นและสหรัฐต่างยอมรับว่า ระบบ AI ที่ลาวนำมาใช้มีความก้าวหน้ากว่าที่คาดไว้มาก นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวโดรนลับที่สามารถบินสูงกว่า 10,000 ฟุตและอยู่ในอากาศได้ต่อเนื่องนานกว่า 24 ชั่วโมง โดรนเหล่านี้สามารถทำงานร่วมกันในรูปแบบ กองทัพฝูงอัจฉริยะ ที่สั่งการจากศูนย์ควบคุมกลางโดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ การเคลื่อนไหวพร้อมกันของฝูงโดรนทำให้ผู้ชมในงานถึงกับตะลึง สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกหันมาจับตาคือลาวไม่ได้พัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้เพียงเพื่อแสดงศักยภาพ แต่ยังส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการยืนหยัดในฐานะ ประเทศที่พึ่งพาตนเองทางการทหาร นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของลาวที่ผู้นำประเทศออกมาประกาศว่า ลาวจะไม่เป็นเพียงผู้เฝ้าดูแต่จะเป็นหนึ่งในผู้กำหนดอนาคตของความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข่าวลือนี้ยิ่งทำให้หลายประเทศในอาเซียนเริ่มปรับยุทธศาสตร์ใหม่ โดยเฉพาะเวียดนามไทยและกัมพูชาต่างต้องหันกลับมาประเมินขีดความสามารถทางทหารของตนเองอีกครั้ง นักวิจัยบางรายคาดว่าลาวได้รับการสนับสนุนทางเทคโนโลยีจากประเทศพันธมิตรในยุโรปและเอเชียตะวันออก เช่นจีนหรือรัสเซียแต่ไม่มีใครยืนยันได้อย่างแน่ชัด เพราะโครงการส่วนใหญ่ถูกจัดเป็นความลับระดับสูง การปรับโครงสร้างกองทัพของลาวในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเริ่มเห็นผลอย่างชัดเจน ทหารรุ่นใหม่ของลาวได้รับการฝึกอบรมด้านการรบไซเบอร์ การควบคุมโดรนและการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI ทำให้กองทัพลาวกลายเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีระบบอัจฉริยะมากที่สุดในภูมิภาค ภายในเวลาไม่กี่ปีลาวสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมด้านอาวุธของตนเองจนเริ่มผลิตได้ในประเทศ ทั้งขีปนาวุธระยะกลางระบบเรดาร์ตรวจจับภัยทางอากาศและยานเกราะที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ข่าวลือยังระบุว่าลาวกำลังพัฒนา โดรนรบใต้น้ำสำหรับภารกิจลาดตระเวนตามแม่น้ำโขง ซึ่งอาจเป็นเทคโนโลยีต้นแบบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความก้าวหน้าเหล่านี้ทำให้หลายประเทศเริ่มหันมามองลาวในมุมใหม่ ไม่ใช่แค่ประเทศเกษตรกรรมอีกต่อไป แต่เป็นชาติที่กำลังเข้าสู่ยุคของ Smart Defense Nation สื่อระดับโลกต่างรายงานตรงกันว่าการเปลี่ยนแปลงของลาวในปี 2025 เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน จากชาติที่เคยถูกมองข้ามกลับกลายเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางเทคโนโลยีทัดเทียมกับหลายชาติในภูมิภาค นักวิเคราะห์เชื่อว่าหากลาวยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อีกไม่เกิน 5 ปีข้างหน้าประเทศนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางเทคโนโลยีทางทหารที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่เกิดขึ้นในลาววันนี้คือเครื่องเตือนใจว่า แม้ประเทศจะเล็กเพียงใดหากมีวิสัยทัศน์และการวางแผนระยะยาว ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้โลกต้องหันมามองด้วยความเคารพและทึ่งในเวลาอันสั้น